จะเป็นยังไงถ้าเกิดอดีตทหารผ่านศึกที่ผันตัวมาเป็นสายลับ ซี ไอ เอ โชคชะตาก็ดันมาเล่นตลกจนทำให้เขากลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กสุดอันตรายที่ต้องคอยรับมือกับพวกผู้ก่อการร้ายที่หวังจะทำลายโลกใบนี้สุดท้ายแล้วสายลับฝีมือฉกาจในคราบของพี่เลี้ยงเด็กสุดมึนเขาจะทำภารกิจปกป้องโลกใบนี้ได้สำเร็จหรือไม่ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่อง My Spy พยัคฆ์ร้ายสปายแสบกันเลยดีกว่าครับหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลณประเทศยูเครนในตอนนี้ได้มีกลุ่มคนสองกลุ่มนัดซื้อขายพลูโตเนียมบริสุทธิ์กันที่นี่และเจเจพระเอกของเราก็ได้แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มของผู้ซื้อซึ่งในตอนแรกการเจรจาซื้อขายพลูโตเนียมมันก็ดูจะราบรื่นไปได้เป็นอย่างดีไม่หนำซ้ำพลูโตเนียมก้อนที่ว่าก็น่าจะผลิตระเบิดได้มากกว่า แปดแสน ตันเป็นจำนวนที่แทบจะล้างบางประเทศประเทศหนึ่งได้เลยแต่แล้วก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงซื้อขายกันเสร็จเจเจเขากลับดึงเจ้านายของเขามาถามว่ามีคนผลิตระเบิดให้กับเขาหรือยังเพราะว่าไอการหาพลูโตเนียมมันก็แค่ขั้นแรกของจริงคือการเอาสิ่งนี้ไปสร้างอาวุธต่างหากทว่าทันทีที่เจเจเขาเอ่ยถามคำนี้ฮัสซันชายที่จะมาซื้อพลูโตเนียมเขาก็ได้ชักปืนขึ้นมาจ่อเจเจทันทีแถมฮัสซันก็ยังยึดปืนมาจากพระเอกของเราพร้อมกับถามไปว่าแกเป็นใครกันแน่ เอ็ม ไอ ซิก ซี ไอ เอ หรือว่า เอฟ บี ไอ เนื่องจากมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่บอดี้การ์ดอย่างเจเจจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องนักวิจัยของเขาและในระหว่างที่เจเจเขากำลังพูดแก้ตัวอย่างสีข้างถลอกอยู่นั้นเหล่าบรรดา ซี ไอ เอ ในสำนักงานก็กำลังมุงดูภารกิจของเจเจจากกล้องกันอยู่และถึงแม้ตอนนี้เจเจเขาจะถูกจับได้ซะแล้วทุกคนโดยเฉพาะเดวิดหัวหน้าของเจเจพวกเขาก็ยังมั่นใจว่านี่มันอาจจะเป็นแค่การเล่นละครตบตาของเจเจเท่านั้นยังไงสายลับระดับเจเจก็คงจะจัดการได้อยู่แล้วแต่สุดท้ายเจเจที่ทนโกหกต่อไปไม่ไหวเขาก็กลับยอมรับออกมาดื้อๆว่าตัวเองน่ะเป็นสายลับที่แฝงตัวเข้ามาจริงๆแถมเขาก็ยังพูดบ่นออกมาอีกว่าเมื่อกี้ใจลอยไม่ชินกับงานสายลับแบบนี้เลยจริงๆเขาที่เป็นทหารมาก่อนก็คิดว่างานนี้มันคงจะง่ายทว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นสักนิดแต่ถึงแม้งานสายลับของเขามันจะไม่ได้เรื่องมันก็ยังมีอยู่อย่างหนึ่งที่เขามั่นใจว่าเก่งมากๆและนั่นมันก็คือการต่อยหน้าคนนั่นเองพอทุกคนได้ยินคำพูดของเจเจพวกเขาก็ต่างพากันหัวเราะเยาะเย้ยชายคนนี้โดยที่ไม่รู้ตัวสักนิดว่ามัจจุราชในคราบของชายร่างยักษ์กำลังจะพรากชีวิตพวกเขาไปซะแล้วในตอนนั้นเองเจเจเขาได้ใช้ปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ซ่อนเอาไว้ควักออกมายิงจัดการกับพวกรอบๆตัวเขาหลังจากนั้นเจเจก็ไล่อัดพวกมันแบบเรียงตัวไปเลยแถมเจเจเขาก็ยังลงมือแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมสุดๆต่อให้จะโดนลุมไปสิบก็ไม่มีใครสามารถหยุดเจเจของเราได้ทั้งนั้นมีหนำซ้ำในตอนที่เจเจเขาขับรถเอาแกนพลูโตเนียมหนีมาพวกของฮัสซันที่กำลังขับตามไล่หลังเขาบวกกับพวกผู้ก่อการร้ายที่มาขายพลูโตเนียมให้กับฮัสซันเจ้าพวกนั้นก็ได้ล้อมหน้าล้อมหลังเจเจแล้วก็ยิง อาร์ พี จี อัดมาที่รถเขาแต่ปรากฏว่าเจเจที่รอโอกาสนี้อยู่แล้วเขาก็ได้หักรถหลบ อาร์ พี จี จนทำให้จรวดทั้งสองลูกพุ่งสวนกันไประเบิดพวกของฮัสซันแล้วก็ไอ้พวกที่มาขายพลูโตเนียมแบบที่ว่าเละเทะกันไปหมดเลยส่วนทางฝั่งเจเจเขาก็ขับรถกลับมาที่ฐานอย่างที่สบายใจมากๆขณะที่ร้องเพลงมาด้วยแถมในตอนที่เขามาถึงทุกคนในสำนักงานก็ต่างปรบมือชื่นชมเขาที่สามารถทำภารกิจสำเร็จและชิงพลูโตเนียมกลับมาได้แต่แล้วพอเดวิดหัวหน้าของเจเจเรียกเขาไปคุยเดวิดเขาก็กลับบ่นเจเจยกใหญ่เพราะว่าเจเจก็ไปอาละวาดฆ่าทุกคนที่รู้เบาะแสทิ้งไปหมดแล้วมีหนำซ้ำพลูโตเนียมอีกลูกหนึ่งชายที่มีชื่อว่าอัสซาก็ยังเอามันหนีหายไปแล้วอีกซึ่งอัสซาคนนี้เจเจก็ปล่อยให้มันรอดไปได้ณเวลานี้พวกเขาก็เลยมืดแปดด้านกันมากๆเพราะว่าไม่รู้เลยว่าพลูโตเนียมอีกลูกมันหายไปไหน สำหรับงานสายลับ เจ เจ เขาทำได้ห่วยแตกมากๆ เดวิดที่รู้สึกว่า เจ เจ ไม่เหมาะกับงานนี้เลย เขาก็เลยสั่งให้ เจ เจ พักงานไปก่อน แล้วถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเขาจะแจ้งไปเองทำให้ทางฝั่ง เจ เจ ที่ขัดคำสั่งไม่ได้พระเอกของเราก็เลยไปเก็บข้าวของ แล้วก็ไปเอาบลูเบอรี่ปลาสุดรักที่ฝากเด็กหนุ่มเลี้ยงเอาไว้ กลับมานอนหงอยอยู่ที่ห้องพักของเขา หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซลมา โดยที่เซลมาเธอก็เป็นเด็กสาวธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่กับเคทแม่สุดยุ่งของเธอ และด้วยความที่เคทก็งานยุ่งมากๆ เธอก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับเซลมาสักเท่าไหร่ อีกทั้งเซลมาที่เป็นเด็กค่อนข้างจะซื่อ เธอก็มักจะถูกเพื่อนในห้องบูลลี่อยู่เป็นประจำ ชีวิตวัยเรียนของเด็กสาวคนนี้ก็เลยไม่ค่อยสดใสมากนัก ตัดกลับมาที่ เจ เจ ในที่สุดเดวิดก็เหมือนจะรู้อะไรมา เขาก็เลยเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องมาประชุม ดูเหมือนว่า เอ็น เอส ซี จะได้เบาะแส เรื่องที่ว่าฮัสซันเขาทำงานผ่านชายที่มีชื่อว่าวิกเตอร์ อดีตหน่วยรบพิเศษฝรั่งเศสที่ผันตัวมาทำงานค้าอาวุธ และในตอนนี้เขาก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการนิวเคลียร์แล้ว มิหนำซ้ำวิกเตอร์ก็ยังมีของที่อันตรายมากๆอยู่ในมือ อย่างพิมพ์เขียวนิวเคลียร์โซเวียตขนาดย่อม ซึ่งที่ผ่านมาวิกเตอร์ก็ร่วมมือกับเดวิดน้องชายของเขา แต่ด้วยความขัดแย้งระหว่างทั้งสองคน เดวิดที่ไม่อยากให้พี่ชายมีอำนาจไปมากกว่านี้ เขาก็เลยเอาพิมพ์เขียวนิวเคลียร์โซเวียตไปซ่อน วิกเตอร์ที่โกรธมากๆ เขาก็เลยฆ่าเดวิดทิ้งไปเลย ในตอนนั้นเขาเกือบจะถูกตำรวจจับตัวได้อยู่แล้ว แต่สุดท้ายวิกเตอร์ก็ยังเอาตัวรอดไปได้อยู่ดี เพื่อไม่ให้วิกเตอร์ทำอะไรที่มันอันตรายไปมากกว่านี้ พวกเขาก็เลยต้องหาทางจับตัวเจ้าหมานี่ก่อนที่วิกเตอร์จะหาพิมพ์เขียวที่เดวิดเอาไปซ่อนเจอ ซึ่งจากแหล่งข่าวของ เอ็ม ไอ ซิก พวกเขาก็ถอดรหัสข้อความจนเจอว่าวิกเตอร์ได้นัดเจอกับโคลทนายความสุดชั่วช้าที่ปารีส เดวิดเขาก็เลยมอบหมายให้คริสติน่าสายลับสาวที่นั่งข้างเจเจไปจัดการเรื่องนี้ ส่วนเจเจที่เพิ่งจะทำภารกิจล้มเหลวมาหมาดๆเดวิดก็สั่งให้พระเอกของเราไปจับคู่กับบ๊อบบี้แฮกเกอร์สาวสุดเฉิมโดยให้ทั้งสองคนไปจับตาดูภรรยาของคนในกลุ่มวิกเตอร์ที่เพิ่งจะกลับมาที่อเมริกา เพราะว่าไม่แน่เธออาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับวิกเตอร์ก็ได้ทว่าไอ้แค่ภารกิจที่คอยจับตาดูเป้าหมายแถมยังต้องมาจับคู่กับบ๊อบบี้สายลับที่น่าจะเฉิมแล้วก็กากที่สุดในหน่วยแล้ว มันก็เป็นอะไรที่เจเจเขาไม่อยากทำเลย แต่ในเมื่อเขาก็เลือกไม่ได้เจเจเขาก็เลยต้องจำใจรับภารกิจนี้มา และแล้วหลังจากที่เจเจกับบ๊อบบี้ได้มาจัดเตรียมข้าวของกันเสร็จข้อมูลของเป้าหมายที่ทั้งสองคนต้องจับตาดูก็ได้ถูกส่งเข้ามา โดยผู้หญิงคนที่เจเจต้องคอยเฝ้าอยู่ตลอด เธอคนนี้ก็มีชื่อว่าเคทเวล เป็นภรรยาของเดวิดน้องชายของวิกเตอร์ที่เพิ่งจะถูกฆ่าตายไป ซึ่งเธอก็คือเคทแม่ของเซลมาเองนี่แหละ และในเมื่อพวกเขาก็รู้แล้วว่าต้องคอยจับตาดูใคร เจเจกับบ๊อบบี้ก็เอากล้องมาติดไว้ในห้องของเคทเพื่อจะคอยสอดส่องแล้วก็แอบฟังเธอ ว่าเธอน่ะรู้เบาะแสเรื่องพิมพ์เขียวของเดวิดหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าในตอนที่บ๊อบบี้กลับไปเช็คว่ากล้องมันใช้งานได้แล้วไหม เคทที่ลืมกระเป๋าสตางค์เธอก็ได้กลับเข้ามา เจเจที่ยังติดกล้องไม่เสร็จก็เลยต้องพยายามหาที่ซ่อนตัวเอาไว้ทว่าเจ้าหมาของเคทที่เจเจเขาให้อาหารล่อไปก่อนหน้านี้ มันก็ทั้งเห่าแล้วก็วิ่งตามเจเจเข้ามา จนพระเอกของเราน่ะเกือบจะถูกจับได้ไปซะแล้ว โชคยังดีที่เจเจเขาเห็นว่ากระเป๋าเงินของเคทอยู่ตรงไหน ก่อนหน้านี้เขาก็เลยเอาไปวางในจุดที่เธอพอจะเห็นได้ พร้อมกับที่เขาก็ได้อุ้มเจ้าหมาไปซ่อนตรงหลังตู้ สุดท้ายเคทที่เจอกระเป๋าเงินแล้วเธอก็เลยกลับออกไป เจเจเขาก็เลยรอดมาจากการถูกจับได้อย่างฉิวเฉียดเลย พอเขากลับมา บ๊อบบี้ที่อยากจะเป็นสายลับเหมือนกับเจเจเธอก็พยายามตื้อให้เจเจสอนแถมก็ยังเดินเข้าไปยุ่มย่ามกับกล่องอาวุธของเจเจอีกพระเอกของเราก็เลยปามีดไปหยุดเธอเอาไว้แต่ทว่าบ๊อบบี้ที่คิดว่าตัวเองทำได้เหมือนกันเธอก็จะหยิบมีดของเจเจมาปาบ้างแต่ปรากฏว่าเธอกลับปาไปปักขาของเจเจอย่างจังแถมกับมีแค่นี้เธอก็ยังอ้วกแตกออกมาอีกนี่จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยว่าเธอน่ะไม่เหมาะกับงานสายลับภาคสนามมาแค่ไหนตัดภาพสลับกลับไปทางฝั่งเคสแล้วก็เซลมาตัวของเคสที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็งานยุ่งมากๆนั่นเลยทำให้พรุ่งนี้ที่เธอเคยนัดกับลูกสาวไว้ว่าจะไปเล่นไอซ์สเก็ตภายในเมืองเธอก็ได้ขอโทษเซลมาเพราะว่าพาไปไม่ได้แล้วเซลมาที่ตั้งใจอยากจะไปเล่นกับเพื่อนเด็กสาวก็เลยมีท่าทีฉุนเฉียวไม่พอใจอย่างถึงที่สุดจนเคสเธอต้องไปขอร้องให้คู่รักเกย์อย่างคารอสกับทอดเป็นคนพาเซลมาไปเล่นไอซ์สเก็ตได้ไหมแต่ทางฝั่งคารอสก็ต้องขอโทษด้วยเนื่องจากพรุ่งนี้เขาก็มีงานที่ต้องเคลียร์เยอะมากอยู่เหมือนกันทำให้ตอนเคสไปทำงานเธอก็เลยเขียนโน้ตขอโทษลูกสาวไว้ทว่าถึงแม้จะทำแบบนั้นเซลมาเธอก็ยังไม่อารมณ์ดีขึ้นมาเลยแต่แล้วระหว่างที่เด็กสาวกำลังนั่งเซ็งอยู่ในห้องจู่ๆเจ้าหมาของเธอก็ได้คาบลูกบอลที่มีกล้องอยู่ข้างในมาหาซึ่งทางด้านบ๊อบบี้ก็บอกกับเจเจเซลมาเธอคงไม่รู้หรอกว่ามีกล้องซ่อนอยู่ในนั้นและถึงแม้จะรู้ยังไงก็ตามแกะรอยพวกเขามาไม่ได้อยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเซลมาเธอกลับฉลาดมากกว่าที่บ๊อบบี้คิดเอาไว้เนื่องจากพอได้เห็นว่ามีกล้องซ่อนอยู่ข้างในเด็กสาวก็ได้ไล่ย้อนเช็คสัญญาณ ไวไฟ ที่มันเชื่อมอยู่กับกล้องแล้วก็ใช้มือถือตามหาว่าสัญญาณมันส่งมาจากไหนประจวบเหมาะกับที่บ๊อบบี้เธอสั่งพิซซ่ามากินพอดีด้านเซลมาที่รู้แล้วว่ามาจากห้องนี้เธอก็เลยใช้จังหวะที่บ๊อบบี้ไม่ทันระวังแอบเปิดประตูเข้ามาในห้องจนทำให้เธอได้เห็นเจเจกับบ๊อบบี้ที่กำลังนั่งดูวิดีโอเธอกับแม่เมื่อคืนในตอนนั้นเองบ๊อบบี้ที่กำลังนั่งดูอยู่เธอก็ได้บ่นว่าสงสารเคสที่พยายามขนาดนั้นแต่เด็กบ้านั่นเอาแต่ดื้อไม่สนใจอะไรเลยเซลมาที่กำลังยืนถือกล้องถ่ายอยู่ข้างหลังเธอก็ตะโกนสวนออกมาว่าเธอไม่ได้ดื้อแถมเธอก็ยังใช้กล้องในมือขู่เจเจกับบ๊อบบี้ถามว่าทั้งสองคนเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงมาแอบดูเธอกับแม่แบบนี้ด้านเจเจกับบ๊อบบี้พอรู้ว่ามีเด็กแอบเข้ามาก็เลยตกใจกันมากๆแต่ทางฝั่งเจเจก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอส่งมือถือมาซะทว่าเซลมาก็ขู่ว่าถ้าเกิดทำอะไรเธอแค่คลิกเดียวเธอก็ส่งวิดีโอที่ถ่ายอยู่ขึ้นคลาวด์แล้วทุกคนก็จะได้เห็นว่าผู้ใหญ่พวกนี้ทำอะไรกับเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งพอเห็นว่าท่าไม่ค่อยดีบ๊อบบี้ก็เลยขอคุยกับเจเจหน่อยพระเอกของเราก็เลยเอื้อมไปหยิบกล่องอาวุธด้านหลังเซลมาหลังจากนั้นก็พาบ๊อบบี้เข้าไปคุยในห้องนอนซึ่งเหตุผลที่บ๊อบบี้เรียกเจเจมาคุยก็คือเรื่องกฎของภารกิจว่าถ้าเกิดถูกจับได้พวกเขาต้องยกเลิกภารกิจถอนกำลังกลับทันทีทว่าเจเจก็จะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดเดวิดรู้ว่าพวกเขาถูกเด็กเก้าขวบจับได้ชีวิตการงานของเขามันต้องจบลงแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้นพระเอกของเราก็เลยมีความคิดว่าพวกเรามาจัดการกับเด็กคนนี้แล้วก็ระเบิดห้องให้ดูเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุไปเลยไหมเซลมาที่ฟังอยู่ก็เลยตะโกนออกมาว่าเธอถ่ายอยู่นะทั้งสองก็เลยต้องล้มเลิกความคิดนี้กันไปแต่แล้วเซลมาที่แอบดูกระเป๋าเงินก่อนหน้านี้ซึ่งเธอก็รู้ว่าทั้งสองคนเป็นตำรวจมาจาก ซี ไอ เอ เด็กสาวก็เลยมั่นใจว่าทั้งคู่คงไม่ทำอะไรเธอแน่ๆเซลมาเธอก็เลยมีข้อเสนอให้กับเจเจกับบ๊อบบี้ว่าถ้าเกิดยอมทำตามที่เธอต้องการเธอก็จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ไม่บอกแม่เธอเด็ดขาดพอเห็นว่าเขาท่าเจเจก็เลยตกลงไป นั่นก็เลยทำให้เขาต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กจำเป็น พาเซลมามาเล่นไอซ์สเก็ตที่กลางเมือง มีหนำซ้ำเด็กสาวสุดแสบคนนี้ก็ยังได้ล้อเลียนเจเจที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่น จนทำให้เจเจที่ไม่ชอบให้ใครมาท้าทายตัดสินใจขอรองเท้าไอซ์สเก็ตเข้าไปเล่นด้วยทว่าพระเอกของเราที่เล่นไม่เป็นสักนิด พอเข้าไปแล้วเขาก็เลยล้มลุกคลุกคลานอยู่พักหนึ่งแถมเจเจก็ยังถูกพวกเด็กเปรตที่เล่นเป็นเข้ามาล้อซึ่งเจ้าเด็กแสบคู่นี้ก็ไปไล่แกล้งเซลมาด้วยเจเจที่เห็นเขาก็เลยจัดการเอาคืน โดยการยื่นขาไปสกัดเจ้าเด็กแสบทั้งสองจนสองคนนั้นกลิ้งล้มไม่เป็นท่า แต่ทว่าถึงแม้จะเอาคืนได้เจเจกับเซลมาก็ยังถูกคนดูแลไล่ออกมาอยู่ดี และเนื่องจากก็ได้เล่นแค่แป๊บเดียวเซลมาเธอก็เลยเพิ่มเงื่อนไข ขอให้เจเจพาไปซื้อไอติมก่อนจะกลับบ้าน แต่แล้วหลังจากที่เสร็จภารกิจทั้งหมด ในตอนที่เจเจเขาพาเซลมากลับมาส่ง เคสที่กำลังอยู่กับคาร์ลอสแล้วก็ทอดซึ่งเธอก็กำลังร้อนรนเพราะไม่รู้ว่าลูกสาวหายไปไหน เมื่อได้เห็นว่าลูกสาวเดินเกี่ยวก้อยมากับชายร่างยักษ์เคสที่คิดว่าเจเจเป็นพวกหลอกเด็ก เธอก็เลยเตะอัดไปที่กล่องดวงใจของเจเจพร้อมกับดึงเซลมากลับมาแล้วก็จะโทรแจ้งตำรวจทว่าเซลมาก็ได้ห้ามแม่ไว้ รวมถึงเธอก็โกหกอธิบายให้ฟัง โดยบอกว่าเธอแอบไปที่ลานไอซ์สเก็ตเอง ซึ่งเจเจที่จำได้ว่าเธออยู่ตึกเดียวกัน ก็ได้ช่วยเธอกลับมาจากเด็กที่กำลังรุมแกล้ง แถมก็ยังเลี้ยงไอติมเธอให้อารมณ์ดีด้วย พอรู้ว่าเรื่องเป็นแบบนั้น เคสก็เลยขอโทษเจเจไปยกใหญ่ แต่เจเจที่ไม่อยากให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้ เขาก็เลยรีบตัดบทว่าไม่เป็นไร แล้วก็เดินกลับเข้าห้องมาเลย แต่ทว่าด้วยความที่เซลมาก็รู้สึกถูกใจเจเจมากๆ เด็กสาวก็เลยพยายามหาเรื่องให้เจเจเข้ามาในบ้าน โดยเธอก็แอบทำให้ท่อน้ำใต้ซิงค์มันรั่ว ระหว่างที่แม่กำลังพยายามซ่อม เซลมาก็เลยวิ่งไปเรียกให้เจเจมาช่วย แต่ปรากฏว่าแทนที่เจเจจะมาช่วยซ่อมให้มันหาย พระเอกของเรากลับทำให้มันหนักกว่าเดิม นั่นก็เลยทำให้เขาขายหน้าเคสสุดๆไปเลย อีกทั้งในตอนที่สองแม่ลูกชวนให้เขากินมื้อเย็นด้วยกัน เจเจก็ยังพูดถึงเรื่องในตอนที่เขาไปรบว่าพวกเขาที่หาอาหารไม่ได้ ก็ต้องหาทุบกิ้งก่าเท่านั้นกิน แถมก็ยังบ่นเรื่องที่เคสทำอาหารไม่ค่อยอร่อยอีก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะพูดขึ้นมาในโต๊ะอาหารเลยทำเอาเคสกับเซลมาถึงกับอึ้งกับปากของชายคนนี้สุดๆแต่ยังไงซะพรุ่งนี้แม่ก็ไม่ว่างพาเธอไปโรงเรียนอยู่แล้ว เซลมาก็เลยขอร้องให้เจเจที่นั่งดูทีวีทั้งวันไม่ทำอะไร เป็นผู้ปกครองเธอพาไปโรงเรียนหน่อยได้ไหม เจเจที่แพ้ทางความน่าสงสารของเซลมา และก็น่าจะมีเสน่ห์ของเคสเข้ามาเอี่ยวด้วย เขาก็เลยตบปากรับคำไปแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ ในวันรุ่งขึ้นเจเจเขาก็เลยต้องเป็นผู้ปกครองของเซลมา พาเธอมาร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในห้อง ซึ่งก็เป็นกิจกรรมแนะนำผู้ปกครองตัวเอง ว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นใครและมีอาชีพอะไร เด็กๆ แต่ละคนก็เลยแข่งกันอวดพ่อแม่ตัวเอง บางคนก็เป็นทนาย บางคนก็เป็นหมอ แต่ละคนก็ล้วนมีหน้าที่การงานที่ดีกันทั้งนั้นทว่าพอถึงตาเซลมาที่พาเจเจมาด้วย เจเจที่ไม่อยากเปิดเผยตัวตนของตัวเอง เขาก็เลยโกหกบอกกับทุกคนในห้อง ว่าตัวเองเป็นคนเก็บขยะที่ทำงานเก็บขยะมาทั่วโลกแล้วทำให้พอเด็กๆรวมถึงผู้ปกครอง ได้ยินว่าเจเจเป็นคนเก็บขยะ พวกเขาก็ต่างพากันหัวเราะออกมา จนทำให้เซลมาที่อายเธอก็ผิดหวังแล้วก็เสียใจมากๆ ในตอนแรกเจเจเขาก็จะเดินเข้าไปนั่งแล้ว แต่พอเห็นเซลมาที่กำลังเศร้า รวมถึงเด็กคนอื่นๆที่กำลังหัวเราะเยาะเย้ยเจเจเขาก็ตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าไอ้ขยะที่เขาบอกก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ขยะจริงๆแต่มันคือขยะมนุษย์และที่จริงเขาก็เคยเป็นอดีตหน่วยจู่โจมของกองทัพบกปัจจุบันทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองลับของสหรัฐที่อาจจะไม่ใช่หรือว่าใช่ ซี ไอ เอ ก็ได้พอเด็กๆแต่ละคนได้ยินโดยความที่มันก็เป็นอาชีพสุดเท่เด็กๆในห้องก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชอบเจเจมากๆขนาดที่ว่าทั้งวันเด็กๆก็มาชวนเจเจเล่นอยู่ตลอดจนทำให้เซลมาที่มีเขาเป็นผู้ปกครองเพื่อนๆก็เลิกบูลลี่เธอแล้วก็ยอมรับเธอเข้ากลุ่มไปด้วยเซลมาเธอก็เลยสดใสแล้วก็ร่าเริงเยอะกว่าเดิมมากๆและจากเรื่องในวันนี้มันก็ทำให้เคสเริ่มมีใจให้กับเจเจขึ้นมาเซลมาเธอก็เลยอยากรู้จักเจเจให้มากกว่าเดิมเพราะไม่แน่เจเจก็อาจจะเหมาะกับแม่ของเธอก็ได้นั่นเลยทำให้เซลมาเธออยากรู้ว่าที่ผ่านมาชีวิตของเจเจเป็นยังไงบ้างและแล้วหลังจากที่คุยกันไปกันมาสักพักเซลมาที่เข้าใจว่าเจเจก็เป็นคนดีคนหนึ่งเธอก็เลยมีความฝันอยากจะเป็นสายลับเหมือนกับเจเจเด็กสาวก็ได้ขอร้องให้พระเอกของเราช่วยสอนทักษะการเป็นสายลับให้หน่อยซึ่งเธอก็พูดหลอกล่อเจเจอยู่พักหนึ่งจนเจเจเขาหลวมตัวตอบตกลงว่าจะสอนให้และในเมื่อก็พูดไปแล้วจะมากลับลำที่หลังมันก็ไม่ได้หลังจากนั้นเจเจก็เลยสอนเรื่องสายลับต่างๆให้กับเซลมาได้รู้ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับเครื่องจับเท็จการหาทางหลอกล่อขึ้นไปอยู่บนบ้านของคนแปลกหน้าหรือแม้กระทั่งการเดินออกจากจุดระเบิดโดยไม่หันกลับไปมองไม่ว่าเขาจะสอนอะไรให้ดูเหมือนว่าเด็กสาวคนนี้ก็จะทำทุกอย่างออกมาได้ดีทั้งนั้นชนิดที่ว่าแทบจะเป็นอัจฉริยะในหมู่สายลับเลยก็ว่าได้ทว่าทางด้านบ๊อบบี้ที่ขอร้องให้เจเจสอนการเป็นสายลับให้ตั้งแต่ต้นเรื่องแต่เจเจก็ไม่ยอมสอนสักทีบ๊อบบี้ก็เลยงอแงอิจฉาเซลมาอยู่เหมือนกันเจเจที่เพิ่งจะปวดหัวกับเซลมามาเมื่อกี้เขาก็เลยต้องมาปวดหัวกับบ๊อบบี้มากกว่าเดิมอีกในเวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งของวิกเตอร์ วิกเตอร์เขาก็ได้บุกมาหาโคทนายที่เคยร่วมงานกันก่อนหน้านี้ เนื่องจากวิกเตอร์ก็ได้เห็นว่าคริสเตียนาสายลับของ ซี ไอ เอ กำลังดมกลิ่นตามแกะรอยโคเข้ามาเรื่อยๆ และอีกไม่กี่วันก็คงจะเข้าถึงตัวโคแล้ว ก่อนจะหมดเวลาวิกเตอร์ก็เลยอยากรู้จากโคว่าน้องชายเขาเอาพิมพ์เขียวไปซ่อนไว้ไหน แต่โคก็บอกกลับมาว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เดวิดไม่ไว้ใจใครเลย ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์หรือว่าเขาเองก็ตาม อย่างเดียวที่โคพอรู้คือเดวิดเขาฝากพิมพ์เขียวไว้กับเพื่อนสนิททว่าเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเพื่อนสนิทคนนั้นคือใครแต่วิกเตอร์ก็พูดสวนมาว่าเขารู้ พอพูดจบวิกเตอร์ก็ได้ใช้มีดจัดการฆ่าโคทิ้งทันที ส่วนทางด้านของเจเจที่กำลังยืนเคลียร์กับบ๊อบบี้อยู่นั้น จู่ๆเซลมาก็ได้ข้อความมาขอความช่วยเหลือพระเอกของเราที่กลัวว่าเด็กสาวจะเป็นอะไร เขาก็เลยรีบบึ่งมาตามจุดที่เซลมาบอก แต่ปรากฏว่าพอมาถึงที่นี่มันกลับเป็นงานโชว์ภาพศิลปะของเด็กๆ ไม่หนำซ้ำเหตุผลที่เซลมาเรียกเขามาหา เธอเองก็ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น แต่เด็กสาวที่อยากให้เจเจสานความสัมพันธ์กับแม่ของเธอมากกว่านี้ เพราะว่าพอเธอลองไปเช็คแล้วก็คิดดูแล้ว เธอก็รู้สึกว่าเจเจเหมาะกับแม่ของเธอมากๆ เซลมาก็เลยตั้งใจจะใช้โอกาสนี้นี่แหละที่จะทำให้เจเจกับแม่เธอสนิทกันมากกว่าเดิม ด้านเจเจที่ถึงแม้ปากจะบอกว่าไม่เอา แต่พอเคสเดินเข้ามาหาเขาก็รู้งาน พูดชมภาพของเซลมาไปยกใหญ่ แต่กลับกันพอเป็นรูปของเด็กคนอื่น เจเจก็ปากแซบด่ายับแบบที่ไม่สนปี่สนขลุ่ยอะไรทั้งนั้น ถึงขนาดที่เด็กเจ้าของภาพรับไม่ได้วิ่งหนีไปเลย มีหนำซ้ำในตอนที่เซลมาปล่อยให้เจเจกับเคสเดินกลับบ้านกันสองคน เจเจเขาก็ยังจะโชว์แมนช่วยนกที่บินไม่ได้ โดยการพามันไปวางบนถังขยะ แต่มันก็โชคร้ายถูกเหยี่ยวโฉบไปกินต่อหน้าต่อตาเคสแทนที่จะดูเท่ เขาก็เลยกลายเป็นคนที่เสลอสุดๆไปเลยซะงั้นทว่ายังไงซะจากความดีทั้งหมดที่เจเจทำกับสองแม่ลูกเอาไว้มันก็ได้ทำให้เคทรู้สึกดีกับเขามากๆเธอก็เลยเอ่ยปากชวนเจเจไปกินดินเนอร์ด้วยกันเจเจที่แพ้ทางเสน่ห์ของเคทอยู่แล้วเขาก็เลยเผลอตอบตกลงไปแต่พอบ๊อบบี้รู้ว่าเจเจจะไปดินเนอร์กับเป้าหมายเธอเองก็อาละวาดอยู่ยกใหญ่เนื่องจากการทำแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ภารกิจของพวกเขาสักนิดอีกอย่างที่ผ่านมาเจเจก็ไม่เคยไว้ใจเธอเลยเขาเอาแต่ทำงานคนเดียวไม่สนใจเธอสักนิดซึ่งทางด้านเจเจก็สวนกลับมาว่าในห้องนั้นไม่ได้มีข้อมูลเบาะแสอะไรสักอย่างจะมีก็แต่ครอบครัวสิ้นหวังที่เพิ่งจะเจอกับความสูญเสียทุกอย่างมันไร้สาระตลอดเวลาที่ทำมามันไม่มีอะไรเลยพอเริ่มทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆบ๊อบบี้ก็เลยพูดประชดให้เจเจไปกินดินเนอร์กับแม่สาวคนนั้นซะเพราะว่ายังไงสำหรับเขามันก็ไม่ใช่ภารกิจอยู่แล้วพระเอกของเราที่ไม่ชอบให้คนมาท้าก็เลยบอกไปว่าเออเดี๋ยวจะไปแน่ทว่าพอถึงเวลาที่นัดกับเคทเอาไว้เจเจเขาก็เลือกชุดไปเดทเหมือนกับว่าจะไปตัดอ้อยคาร์ลอสกับท็อตที่ทนเห็นไม่ไหวเขาก็เลยเรียกเจเจเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็จัดการแปลงโฉมให้พระเอกของเราหล่อเหลาเหมือนกับที่ควรจะเป็นสุดท้ายแล้วในตอนที่ไปดินเนอร์กับเคทสภาพของเจเจก็เลยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้างและด้วยความที่เจเจก็ดูเหมือนว่าจะชอบเคทอยู่เหมือนกันพระเอกของเราก็เลยตั้งใจจะสารภาพเรื่องทั้งหมดให้เคทได้รู้แต่ทว่าก่อนที่เขาจะพูดเพลงที่เธอชอบมากๆมันก็ดังขึ้นมาซะก่อนเคทเธอก็เลยชวนให้เจเจไปเต้นรำด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้เซลมาก็ได้ทำข้อตกลงกับเจเจเอาไว้แล้วว่าเจเจเขาจะทำอะไรก็ได้แต่ห้ามเต้นรำเด็ดขาดเนื่องจากเซลมาก็รู้ดีว่าถ้าเกิดเจเจเต้นขึ้นมาสภาพของหมอนี่มันต้องดูไม่จืดแน่ๆแต่แล้วเคทเธอก็ได้ท้าทายเจเจเหมือนกับที่เซลมาเคยทำเจเจที่ยอมไม่ได้เขาก็เลยลุกออกไปเต้นด้วยสุดท้ายก็เลยเป็นอย่างที่เซลมาเธอคิดจริงๆเพราะว่าเจเจเขาก็เต้นแบบที่ว่ามันโคตรจะแปลกมากๆแต่มันก็ยังโชคดีที่เคทเธอชอบที่เจเจเขาเป็นแบบนี้นั่นก็เลยทำให้การเดทของเขาครั้งแรกถือว่าผ่านเลยและแล้วในระหว่างที่ชีวิตของเจเจกำลังเดินหน้าไปอย่างดีทางด้านของวิกเตอร์ที่กำลังจะหาทางซื้อขายพลูโตเนียมปรากฏว่าทีมของคริสติน่าก็ตามแกะรอยจนมาเจอตัวเขาในคืนนั้นเองทางฝั่ง ซี ไอ เอ ก็เลยถล่มพวกของวิกเตอร์เพื่อพยายามจะจับกุมตัววิกเตอร์ให้ได้แต่ปรากฏว่าในตอนที่วิกเตอร์เขาหนีเข้าไปในตึกจู่ๆตึกนั้นมันก็เกิดระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงเดวิดที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยคิดว่าวิกเตอร์คงตายไปแล้วและในเมื่อเป้าหมายอย่างวิกเตอร์ก็ระเบิดตัวเองตายไปแล้วภารกิจจับตาดูเคสของเจเจกับบ๊อบก็เลยไม่จำเป็นอีกต่อไปทั้งสองคนก็เลยถูกเรียกตัวกลับมาแต่ทว่าจากเรื่องต่างๆที่เจเจกับบ๊อบบี้ได้ไปก่อไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกเด็กจับได้การมีความสัมพันธ์กับเป้าหมายหรือแม้กระทั่งคลิปที่เจเจเขาไปเต้นกับเคสซึ่งมันก็มีคนดูคลิปนี้มากกว่าล้านวิวนั่นก็เลยทำให้เดวิดไม่พอใจมากๆเขาก็เลยสั่งปลดทั้งสองคนออกจาก ซี ไอ เอ ไปเลยพอทุกอย่างมันจบลงไม่เว้นแม้กระทั่งหน้าที่การงานของตัวเองในตอนที่กลับมาเก็บข้าวของเจเจที่ไม่อยากโกหกเคสต่อไปอีกแล้วเขาก็เลยเลือกเล่าความจริงทุกอย่างให้กับเคสได้ฟังแถมยังพาเคสมาดูหลักฐานที่เขาคอยจับตาดูเธออีกทั้งก็ยังไปชี้กล้องที่แอบติดเอาไว้ในบ้านด้วยซึ่งพอเคสเธอได้รู้ความจริงว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเจเจเขาแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นเธอก็เลยผิดหวังมากๆและพอเรื่องมันกลายเป็นแบบนี้มันก็ไม่แปลกอะไรเลยที่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามันจะจบลงแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่แค่เคสคนเดียวเท่านั้นที่เสียใจเพราะว่าขนาดผู้ชายอกสิบศอกอย่างเจเจพระเอกของเราก็เสียใจมากไม่ต่างกันขนาดที่ว่าเขาแทบจะไม่เหลือแรงทำอะไรแล้วแต่สุดท้ายในตอนที่เจเจเขาไปกล่าวคำลากับเซลมาพระเอกของเราก็ได้ถูกพวกของวิกเตอร์ที่แอบเข้ามาในบ้านของเคสเล่นงานจากข้างหลังเจเจ เคทและก็เซลมาก็เลยถูกวิกเตอร์จับตัวเอาไว้ ส่วนเหตุผลว่าทำไมวิกเตอร์ต้องแกล้งตายแล้วมาทำแบบนี้ นั่นคงเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเดวิดน่าจะซ่อนพิมพ์เขียวนิวเคลียร์เอาไว้ที่นี่แน่นอน และที่สำคัญเพื่อนสนิทที่โคบอกมาก่อนหน้านี้วิกเตอร์ก็รู้ว่ามันเป็นเจ้าหมาของเดวิดนี่เอง แถมพอเขาได้ลองเอาสายจูงมาแกะดู ข้างในนั้นมันก็มีแฟลชไดรฟ์พิมพ์เขียวนิวเคลียร์โซเวียตอยู่จริงๆมันเลยทำให้ณตอนนี้วิกเตอร์เขาก็ได้พิมพ์เขียวที่ต้องการมาแล้ว แต่ทว่าเรื่องราวมันก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าก่อนที่วิกเตอร์จะทำอะไรพวกของเจเจ คาร์ลอสกับทอดก็ได้เข้ามาจัดการกับพวกของวิกเตอร์ โดยทั้งสองก็สามารถจัดการกับวิกเตอร์และก็ลูกน้องได้อย่างอยู่หมัด ชนิดที่ว่าทางฝั่งนั้นไม่ทันได้ตอบโต้อะไรสักนิดทว่าถึงแม้คาร์ลอสกับทอดจะจัดการกับวิกเตอร์ให้แล้ว ปรากฏว่าทั้งสองกลับจ่อปืนไปที่เจเจพร้อมกับบังคับให้เจเจส่งแฟลชไดรฟ์พิมพ์เขียวมาซะ ซึ่งคาร์ลอสก็ได้บอกความจริงให้ฟัง ที่จริงเขากับท็อดเนี่ยเป็นนักฆ่ารับจ้าง โดยพวกเขาก็รับงานจากใครบางคน มาตามหาพิมพ์เขียวของเดวิด ทั้งสองคนก็เลยปกปิดตัวตนแล้วก็แฝงตัวอยู่ในตึกนี้ และจากภาพลักษณ์ของพวกเขาเคทหรือแม้กระทั่งตัวเจเจก็เลยไม่รู้สึกสงสัยอะไรเลย สุดท้ายพวกเขาก็เลยพลาดท่ากับคาร์ลอสจนได้ แต่แล้วก่อนที่คาร์ลอสเขาจะลงมือจัดการกับเจเจ บ๊อบบี้ที่ได้เห็นเรื่องทั้งหมดผ่านกล้องของเธอ ก็ตัดสินใจประกอบปืนมาจากกล่องของเจเจ แล้วก็ได้โยนปืนที่ว่าลงบันไดมา ซึ่งด้วยความที่ปืนมันก็ลั่น คาร์ลอสกับท็อดก็เลยคิดว่ามีคนบุกเข้ามาในนี้ ทั้งสองก็เลยต้องรีบโดดหลบกระสุนกันไปคนละทาง ในจังหวะนั้นเองวิกเตอร์ที่ยังไม่ตายก็เลยจับตัวเซลมาไป ส่วนคาร์ลอสกับท็อดที่ตั้งใจจะมาเล่นงานบ๊อบบี้ที่เป็นคนหลอกพวกเขาก่อนหน้านี้ ทางด้านบ๊อบบี้ก็โชว์โหดปาระเบิดที่พกมาด้วยเข้าไปจัดการกับทั้งคู่ ด้านเจเจกับเคทที่เห็นว่าเซลมาได้ถูกจับตัวไปแล้ว เคทกับเจเจก็เลยรีบขับรถของตัวเองตามมาแบบติดๆแต่ทว่าพอตามมาถึงสนามบิน ปรากฏว่าไอ้เจ้าวิกเตอร์ก็จับเซลมาขึ้นเครื่องไปแล้ว แถมตอนนี้มันก็กำลังจะพาเซลมาบินหนีไปอีก ซึ่งในตอนที่วิกเตอร์กำลังจะเอาเครื่องขึ้น เจเจที่ตามมาทันเขาก็ได้ขับรถน้ำมันมาขวางทางเอาไว้ อีกทั้งเขาก็ยังเดินตรงเข้าไปหาเครื่องบินที่กำลังพุ่งมาหาเขา และในจังหวะที่เครื่องกำลังจะชนกับเจเจพระเอกของเราก็ได้นอนลงกับพื้น พร้อมกับใช้มีดในมือปาดไปที่ล้อเครื่องบิน นั่นก็เลยทำให้เครื่องของวิกเตอร์ได้เสียหลักวิ่งเข้ามาชนกับรั้วข้างทางจนเครื่องไม่สามารถขึ้นได้ ทั้งฝั่งวิกเตอร์ที่แค้นตัวของเจเจมากๆ เนื่องจากเจเจก็ตามรังควานเข้ามาตั้งนาน จนทำให้เขาต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เพื่อจะล้างแค้นวิกเตอร์ก็เลยลงมาซัดกับเจเจแบบตัวต่อตัว แต่ทว่าระหว่างที่เจเจกำลังซัดกับวิกเตอร์อยู่นั้น เครื่องบินที่ไม่มีคนขับมันก็ยังไหลต่อไปเรื่อยๆ จนในตอนนี้มันก็เกือบจะตกหน้าผาอยู่แล้ว พอเห็นแบบนั้นพระเอกของเราก็เลยรีบจัดการกับวิกเตอร์ แล้วก็รีบวิ่งตามมาช่วยเซลมาที่ยังคงอยู่บนเครื่อง ซึ่งท้ายที่สุดพระเอกของเราก็สามารถช่วยเด็กสาวออกมาได้อย่างฉิวเฉียด อีกทั้งในตอนที่เครื่องบินมันไหลตกหน้าผาไป ตัวเครื่องก็ยังดึงรั้วที่วิกเตอร์เขานอนอยู่ข้างบนลงไปด้วย มันเลยทำให้วิกเตอร์ได้ตกลงไปพร้อมกับเครื่องบินของเขา ส่วนทางด้านเจเจกับเซลมาที่หลังจากทุกอย่างมันจบไปแล้ว ดูเหมือนว่าจากทักษะที่เจเจได้สอนกับเด็กสาวไว้ มันก็ได้ส่งผลมาถึงตอนนี้ เนื่องจากก่อนที่จะลงมาจากเครื่องบิน เซลมาแก็แอบหยิบแฟลชไดรฟ์พิมพ์เขียวติดมือมาด้วย ซึ่งเด็กสาวก็ได้ยื่นสิ่งนี้ให้กับเจเจไป นั่นก็เลยทำให้เจเจเขาได้ทำภารกิจตัวเองสำเร็จไปด้วย เพื่อตอบแทนเรื่องนี้พระเอกของเราก็เลยหยิบระเบิดที่ซ่อนเอาไว้ปาไปตรงรถน้ำมันที่มันไม่ระเบิด เพื่อให้ฉากเดินกลับของพวกเขา มันดูอลังการเหมือนกับสายลับสุดโหดจริงๆ และแล้วในท้ายที่สุดพอเจเจเอาพิมพ์เขียวกลับมาส่งให้กับเดวิดตัวเขากับบ๊อบบี้ก็เลยถูกรับเข้าทำงานตามเดิม แถมเจเจก็ยังยอมรับบ๊อบบี้เป็นคู่หูตัวเองแล้วด้วย ฝั่งบ๊อบบี้ที่เหลี่ยมจัดอยู่แล้ว พอตัวเองทำผลงานขนาดนั้น เธอก็เลยยื่นคำขาดขอขึ้นเงินเดือนกับเดวิดไป ซึ่งเดวิดก็ต้องยอมทำให้แบบที่เขาต่อรองอะไรไม่ได้สักนิด หลังจากนั้นเจเจ เคทแล้วก็เซลมา ทั้ง สาม คนก็พากันไปเล่นไอซ์สเก็ตอย่างมีความสุข โดยที่เจเจเขาก็ได้เต้นทิ้งท้าย แถมก็ยังโชว์โหดเล่นไอซ์สเก็ตแบบที่โคตรเทพด้วย ซึ่งท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไป โดยการยืนอึ้งของเด็กแสบสองคนที่เคยเยาะเย้ยเจเจก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง My Spy พยัคฆ์ร้ายสปายแสบ ในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆมันๆมาสปอยให้ฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ